ประกาศิตยมทูตบทที่ห้าสิบห้าผู้ทวงโลหิตโคกิ้มฉิวพอรับคำพินปีศาจในมือก็ถูกขยับขึ้นเสิร์ฟเท้าไปสามก้าวตวาดเสียงทุ้มหนักว่า ชื่อง่วนเหลียงเราให้โอกาสอันยุติธรรมแก่เจ้าคาหนึ่งเจ้าชักกระบี่คู่มือออกมาพวกสำนักเตรียมชังทุกคนตามมาเกิดท่าทีเครียดแค้นเดือดดาลกันเป็นยิ่งนัก หนึ่งในเจ็ดผู้โสพันตวัดมือขึ้นสูงแล้วกล่าวว่า ช้าก่อนชื่อง่วนเหลียงในเมื่อกระทำเรื่องอันชั่วร้ายจนแม้แต่เทพเจ้าก็ยังแค้นเคืองเช่นนี้พวกเรายอมจะน้อมอัญเชิญกระบี่วิเศษของปรมาจารย์ออกมาขจัดมลทินให้แก่สำนัก ชื่อง่วนเหลียงหน้าซีดเผือดจนไร้สีเลือดแต่ดวงตาทั้งสองกลับก่อกิ้งไปมาไม่หยุดยั้ง คล้ายดั่งกำลังหาอุบายอันใด มาปีกตัวรอดออกไปโคกิมฉิวเมื่อฟังวาจาของผู้ชราจบลงแล้วจึงแค่นเสียงอันเย็นชาขึ้นกล่าวว่า ข้าพเจ้าในวันนี้มาเพราะทวงถามหนี้แห่งความแค้นอันโชคเลือดมิยอมเกี่ยวข้องกับมลทินอันใดในสำนักท่านดอก ใบหน้าของผู้ชราทั้งหกต่างแปรเปลี่ยนไปพร้อมกันทันทีชายชราที่กาวาจาเมื่อครู่กล่าวขึ้นอีกว่า ชื่อง่วนเหลียงเป็นผู้อยู่ในสำนักเตรียมชังสมควรได้รับโทษทันตามกฎระเบียบของสำนักภายในอารามคุ้มเง็กกวนนี้จะไม่ยอมให้ผู้อื่นใดมาหลั่งเลือดผู้อาวุโสของสำนักไปเป็นเด็ดขาดโคกิมฉิวตวาเสียงเกรี้ยวกราดว่า พวกท่านคิดจะขัดขวางการล้างแค้นของข้าพเจ้า เราฮูบอกแล้วว่าจะใช้กฎของสำนักลงโทษมันกระทำไม่ได้ท่านคิดจะกระทำอย่างไร ใช้เลือดล้างเลือดท่านเห็นสำนักเราเป็นอะไรไปแล้วท่านเหยียดหยามว่าสำนักเราปราศจากผู้มีฝีมือใช่หรือไม่โคกิมฉิวปรากฏแววอำมหิตโหดเหี้ยมจนเปี่ยมล้นกล่าวเสียงกร้าวไปว่า พวกท่านคิดจะไหลหลั่งโลหิตให้มากมายไปกว่านี้ใช่หรือไม่ผู้เฒ่าทั้งหกต่างสืบเท้าเข้ามาดูท่าหากแม้นกล่าวผิดหูก็จะลงมือต่อสู้กันไปในบดลเลยโคกิมฉิวแค่นเสียงอันเย็นชากล่าวขึ้นว่า ข้าพเจ้ามีปรารถนาจะเข่นฆ่าผู้ปราศจากความผิดให้มากมายเกินไปนัก แต่เมื่อท่านทั้งหลายยืนกรานจะขัดขวางข้าพเจ้าอย่างจริงจัง ข้าพเจ้าก็จะไม่คำนึงถึงผลสุดท้ายอย่างไรแล้ว ส่วนศิษย์ของสำนักเตรียมชังทุกผู้คน เมื่อเห็นหกผู้มีอาวุโสพากันเสนอหน้าออกรับ ต่างโพยโอปรัตวงล้อมเข้าไปอย่างกระเฮี้ยนกระหือบ้างส่งยุ่ยหญิงเจ้าสำนักเตรียมชังปัจจุบัน ยืนงงงันอยู่ทางด้านข้างโดยสีหน้าอันเจ็บช้ำสุดจะเอ่ยอ้างได้ ชื่อง่วนเหลียงเป็นศิษย์ทรยศที่มิอาจจะอภัยโทษให้ของสำนักแต่ก็เป็นอาจารย์ของตน หนึ่งในหกผู้ชราคำรามเสียงสนั่นหวั่นไหวว่า ทารกเจ้าจะกระทำเช่นนั้นจริงๆมิเปลี่ยนแปลงเป็นอันขาด หกผู้ชราต่างแค่นเสียงขึ้นแล้วตวัดฝ่ามือจู่โจมออกไปคนละครั้งโดยพร้อมเพรียงผู้มีอาวุโสทั้งหกคน ต่างมีการฝึกปือคนละหลายสิบปีการรวมกำลังกันจู่โจมในคานี้ความเข้มแข็งแกร่งกล้าของอานุภาพสามารถจะทลายเนินเขาให้ราบลงไปได้อย่างแน่แท้โคเก้มฉิวถูกเพลิงอาฆาตเผาผลาญจนฮือโหมมิเลี่ยงหลบหลีกรวบรวมพลังทั่วทั้งตัวเท่าที่มีเข้าใส่พินคู่ชีวิตตวาดฟาดออกไปอย่างไม่ออมมือเลยเสียงระเบิดดังสนั่นอย่างตื่นตกใจสถานโลกได้บังเกิดขึ้นพร้อมกับเสียงครางในลำคออีกสองเสียงแผ่นดินสั่นไหวฝุ่นละอองปีกระจายจนคะกุ้งโคเก้มฉิวเสถลาถอยไปถึงห้าเก้าสอนสอนจึงทรงกายได้เลือดลมปานพุ่งพ่านจนแทบต้องกระอักออกมาส่วนชายชราทั้งหกต่างถูกกระแทกจนเซถลาถอยออกไปเช่นกันจำนวนนั้นมีสองเท่าที่กระอักโลหิตออกมาในทันใด เจ้าหนีไม่รอดดอก พร้อมกับเสียงตวาดที่ก้องขึ้นผู้ประโยคพุ่งกายไปจู่โจมใส่ฉือง่วนเหลียงที่กระโดดปาดออกจากที่ฟาดใส่จนกระทั่งมันต้องรีบผิวกายลงสู่พื้นอีกครั้งหนึ่งที่แท้ฉือง่วนเหลียงคิดจะฉวยโอกาสหนีเอาตัวรอดเพราะมันทราบแน่ว่าจะตกอยู่ในมือของฝ่ายใดก็ตามมันย่อมไม่มีทางหนีเอาชีวิตรอดไปได้แต่คาดไม่ถึงว่าผู้อุปโยคจะคำนวณได้อย่างแน่นอนว่ามันต้องหลบหนีไปร่างมันพอพึ่งขยับก็ถูกสกัดเอาไว้ทันที ชายชราทั้งหกรวมกำลังกันจู่โจมนับเป็นสิ่งไม่เคยมีมาตั้งแต่การก่อนเลย แต่ภายในกระบวนท่าแรกต้องได้รับบาดเจ็บไปสองคนนี้ยิ่งเป็นสิ่งที่ไม่เคยอุบัติขึ้นมาตั้งแต่ครั้งครั้งก่อน และอาจจะเป็นไปไม่ได้ในอนาคตอีกด้วย หากแม้นให้ราชันพิมนะมาล้างแค้นอย่างเปิดเผยในเขตห่วงห้ามอันเป็นที่สักการะบูชาของสำนักแล้วเกียรติภูมิของเตียมชังก็จะต้องล่มสลายลงไปในบัดนี้เป็นแน่แท้ ดังนั้นเมื่อหนึ่งในหกผู้มีอาวุโสกล่าวความในนี้ออกไปแต่ละคนของสำนักเตียมชังต่างมีความเห็นเป็นเช่นกันมิคัดค้านต่างคิดสละชีวิตเข้าสู่ตายก็ยังประเสริฐกว่าจะอยู่อย่างอับอายไร้เกียรติภูมิผู้เฒ่าทั้งหกพอเสถลาถอยออกไปแล้วก็ถลันกายเข้ากุ้มรุมอีกครั้งอย่างรวดเร็วอีกด้านหนึ่งผู้วิปโยคและชือง่วนเหลียงได้ลงมือต่อสู้กันแล้วอย่างหักโหมโดยหมายจะเข่นฆ่าคู่ต่อสู้ลงไปให้ได้ในเวลาสั้นๆจึงเป็นสภาพการต่อสู้อันดุเดือดโหดเหี้ยมอย่างยิ่งยวดโคกิมฉิวกระวนกระวายใจอย่างรุ่มร้อนปรารถนาจะล้างแค้นแทนผู้บังเกิดเกล้าให้จงได้ แต่เมื่อถูกการขัดขวางอย่างไร้สาเหตุ จึงยิ่งเครียดแค้นจนแทบจะมีควันพวยพุ่งออกจากร่าง ร่างละลิ้วไปมาดุจดังกับเป็นเงาของภูตพาย แทบจะเป็นเวลาพร้อมเพรียงกันนั้น จู่โจมเข้าใส่หกผู้ชราคนละหนึ่งพินลุกไล่จนหกผู้ชรามือไม้เป็นพันละวันเลี่ยงหลบหลีกลนลานไม่เป็นกระบวนท่าในช่วงพริบตาที่หกผู้ชรากระโดดเลี่ยงหลีกไปนั้นโคกิ้มฉิวยกพินขึ้นขวางอกตวาดใส่ผู้ประโยคโดยเสียงสะเทือนเลื่อนลั่นว่าตัวกอลบออกไป ผู้อุปโยคถลันกายออกวูบหนึ่งตามเสียงตวาดว่าโคกิ้มฉิวควงพินขึ้นจนกลายเป็นประกายมากมายเต็มท้องฟ้าเสียงอึงคนึงอันประหลาดพิกล ดังสะเทือนเลื่อนลั่นจนเสียดประสาทผนึกกับกำลังที่หนักหน่วงประหนึ่งขุนเขาโถมทลายลงมาโจโจมเข้าใส่ฉือง่วนเหลียงในคานั้นการโจโจมในครั้งนี้ใช้ออกไปในขณะถูกเพลิงอาฆาตเผาผ่านล่างจนแทบมอดละลายทั่วทั้งบูลิ้มในยุคนี้น่ากลัวไม่มีผู้ใด จะสามารถรับเอาไว้ได้เป็นแน่ฉือง่วนเหลียงขวัญนี้ดีฝ่อไปแล้วมิรอให้เงาพินเข้ามาใกล้กายก็รีบถีบเท้าหลบออกไปอย่างไม่คิดชีวิตหกผู้ชราพอดีจู่โจมเข้ามาในครานั้นโคกิ้มฉิวเดือดดาลจนอกแทบระเบิดออกในทันทีกระบวนท่าเดิมไม่แปรเปลี่ยนแต่วกเวียนมาใช้กับหกผู้ชราแทนเสียงระเบิดดังขึ้นปานฟ้าถล่มดินทลายเสียงแผดร้องอันเจ็บปวดผสานกับเสียงครางหนักๆในลำคอดังจนอื้ออึงคะนึงทั่วบริเวณหนึ่งในหกผู้ชรากลายเป็นซากศพอยู่บนพื้นส่วนอีกห้าผู้ชราต่างหน้าซีดเผือดดุจดังกระดาษเสถลาถอยออกไปไม่หยุดยั้งผู้ประโยคตั้งหน้าสังเกตดูฉือง่วนเหลียงอย่างค่ำเข่งเพื่อระวังไม่ให้มันหลบหนีเอาตัวรอดออกไปตามโอกาสที่อำนวยเมื่อเสียงตวาดดังสถานแก้วหูบังเกิดขึ้นแล้ว เหล่าศิษย์เตรียมชังทุกตัวคนพากันกระชากกระบี่คู่มือโถมกายเข้าไปโดยพร้อมเพรียงไม่หยุดยั้งโคกิมฉิวร้องเสียงโหยหวนสะท้านใจขึ้นว่า มิอาจกล่าวหาว่าข้าพเจ้าโหดเหี้ยมได้แล้วกระบวนท่าแรกพินปีศาจหมอคิมเจ๊กเสกได้ตวัดไปด้วยความรวดเร็วว่องไวประหนึ่งสายฟ้าเสียงแผดร้องอันเจ็บปวดดังทำลายความเงียบของบริเวณไปโดยสิ้นเชิงเงาร่างปลิวกระจัดกระจายอย่างกับถูกระเบิดโลหิตและเลือดเนื้อกระเด็นเวียนว่อนไปทั่วทุกทิศทางท่าที่สองพินปีศาจหมอคิมนอเสกถูกใช้ออกไปในเวลากระชั้นชิดเหล่าศิษย์ทั้งหลายในสำนักผู้ได้โชคดีมิถึงแก่ความตายต่างใจสั่นหวั่นไหวจนขวัญไม่อยู่กับเนื้อกับตัวรีบถีบเท้าถอยกายออกไปอย่างไม่คิดชีวิตผู้เฒ่าทั้งห้าถือกายเข้าไปหาพอดีเผชิญกับกระบวนท่าที่สองของพินปีศาจโคกิมฉิวตั้งแต่รับประทานไข่มุกประกายสายฟ้ามาพลังการฝึกปือก็ลดหน้าไปจนเข้าขั้นสองร้อยปีนับเป็นประสบการณ์ปาฏิหาริย์อย่างที่บูริมไม่เคยมีมาตั้งแต่โบราณกาลและการจู่โจมไปจนสุดกำลังความสามารถนี้ก็เป็นอานุภาพที่ทำลายธรรมชาติลงได้ด้วยกำลังเตือนตลกแม้กระทั่งภูตผีปีศาจยังต้องข้ามควรหวนให้ เงาพินพอกระจายออกผ่านคล้ายดังเป็นเงามรสุมอันขุมข้างโถมทะลักออกมาจนทั่วท้องฟ้าเสียงแผดร้องอันโหยหวนได้ดังขึ้นอีกครั้งสองในห้าผู้ชราไล่หักแขนขาดกระเด็นล้มแน่นิ่งลงกับพื้นส่วนอีกสามชรามีโลหิตกระอักออกจากปากเป็นลำยาวล้มลงนั่งอย่างลุกไม่ขึ้นอีกแล้วโคกิมฉิวมีสภาพคล้ายดังพยัคฆ์อันขุมข้างฟั่นเฟือนมิหยุดยั้งแม้แต่น้อยก็โถมเข้าใส่ชือง่วนเหลียงปานประกายไฟ ชือง่วนเหลียงนั้นเตือนตนกจนตัวอ่อนสิ้นกำลังอยู่เนิ่นนานแล้วแม้กระทั่งการต่อสู้แบบจนต่อก็ยังไม่มีในความคิดเงาพินพอกีดผ่านมาเสียงดังคว้าก็อุบัติขึ้นพร้อมกับประกายสีแดงฉานกระจายออกรอบทิศศีรษะที่มีผมขาวดุจดังปุยนุ่นถูกฟาดจนแหลกละเอียดล้มฟุบไปกับพื้นในทันทีโคกิมฉิวยังฟาดพินในมือลงใส่อีกสองครั้งจนกระทั่งร่างกายเป็นก้อนเนื้ออันแหลกเหลวอยู่กับที่น้องเราพอแล้วผู้ประโยคคว้าโคกิมฉิวเอาไว้พร้อมกับร้องขึ้นอย่างพุ่งพ่านดานใจขายดังเป็นพายุฝนที่ชะงักลงอย่างฉับพลันทันด่วน อาทิตย์อัสดงที่มีแสงแดงฉานสาดส่องภายในซากตึกที่มีโลหิตชุ่มโชกเนืองนองซากศพและเนรนาถเกลื่อนกาดอเนจอนาถบาดตาจนไม่กล้าจะทนมองดูได้หน้าหวาดหวั่นพรั่นพรึงจนสถานใจ กินคาโลหิตคะคุ้งจนแทบต้องอาเจียนด้วยความผะอืดผะอมโคกิมชิวสะกดอารมณ์อันพุ่งพ่านหวั่นไหวได้แล้วความคุ้มข้างฟั่นเฟือนได้ผ่านออกไปจากห้วงสมองหันมาหัวเราะอย่างสลดลันทดกับผู้ประโยคแล้วกล่าวว่า ตัวกอข้าพเจ้าไม่ปรารถนาจะกระทำดังนี้แต่ทว่าเหตุการณ์บีบบังคับให้ข้าพเจ้ามิอาจไม่กระทำเช่นนี้ได้ น้องเราข้าพเจ้าแสดงความยินดีที่เจ้ากำจัดศัตรูคู่แค้นลงไปได้หนึ่งคนพวกเราสมควรไปกันแล้วโคกิมฉิวขายดังมิอาจจะทนดูต่อรานตึกที่มีโลหิตชุ่มโชกเนืองนองแห่งนี้ต่อไปได้จึงผงกศีรษะรับคำ เงาร่างสองสายพุ่งปราดฝ่าแสงอัสดงที่หลงเหลือละลิ้วลงไปจากเขาเตรียมชังมุ่งหน้าสู่ทางทิศใต้อย่างเร่งร้อนโคกิมฉิวหวนคำนึงถึงวาจาที่ง่วนทงใต้ซือกล่าวกับตนมาจึงอดไม่ได้ต้องถามโพกออกไปว่า ตัวกอไฉนท่านจึงย้อนกลับมาที่เตรียมชัง เราทราบว่าเจ้าจะมาล้างแค้นในเตรียมชังดังนั้นจึงเร่งรถย้อนกลับมาจุดประสงค์ก็คิดจะบอกกล่าวกับเจ้าว่าตัวการอันชั่วร้ายนั้นคือชื่อง่วนเหลียงเพียงคนเดียวแต่คาดไม่ถึง นั่นย่อมมิอาจจะตำหนิเจ้าไปได้อย่างแน่นอนพวกสำนักเตรียมชังบังคับคนจนทนมิได้เป็นการแส่หาเคราะห์กรรมเข้าใส่ตัวเอง ประมุขบูริมรุ่นที่สองตายด้วยน้ำมือเก้าจี้เทียนจุนเทพเจ้าเก้านิ้วจริงหรือ ขณะนี้ยังมิอาจจะปักใจมั่นในข้อสงสัยประการนี้ และประกาศสิทธิ์ร้อยมังกรอยู่ในมือเก้าจี้เทียนจุนเป็นปัญหาที่ไม่ต้องสงสัยอีกแล้วใช่หรือไม่เป็นไปได้อย่างยิ่งมาดไม่เช่นนั้นเทพเบญจพิษโงตักซิ่งกุลประมุขแห่งปราสาทมารทักษิณย่อมมิเชื้อเชิญให้เปิดพิธีชุมนุมผู้กล้ามาอย่างกระทันหันไร้สาเหตุมาคัดเลือกประมุขบูริมรุ่นที่สิบสามขึ้นหากปราศจากเสียรักร้อยมังกรตัวประมุขก็ไม่มีทางขึ้นลงตำแหน่งได้เนื่องจากใบประกาศสิทธิ์ร้อยมังกร เป็นสัญลักษณ์ที่ชนชาวบุริมทั้งฝ่ายธรรมะและอธรรมยินยอมรับนับถือเพียงประการเดียว เก้าจี้เทียนจุนนั้นซุกซ่อนตัวอยู่ในภูเขาห่วงห้วยกกภูเขาพายุเพลิงจริงหรือ คงผิดพลาดไปไม่ได้ห่วงซัวเล่าหนังเสียเวลาไปถึงสามสิบปีจึงสืบเสาะผ่านพบ ชายชราผมขาวประหลาดเมื่อวันนั้นมิได้บอกให้ข้าพเจ้าควรกระทำอย่างไรต่อไปเลย จะอย่างไรยังมีเวลาอีกถึงสามวันเมื่อถึงเวลานั้นก็ให้ห่วงซัวเล่าหนังเป็นผู้ออกคำสั่งฉับพลันนั้นผู้ประโยคชะงักกายเอาไว้ในทันทีกล่าวว่าน้องเราเจ้าได้กินคาวโลหิตหรือไม่โคเก้มฉิวต้องงงงันไปวูบหนึ่งพอชะงักร่างไว้ในทันทีบ้าง และมีกลิ่นคาวโลหิตโชยมากระทบนาสิกจริงดังว่า เออข้าพเจ้าได้กลิ่นแล้วดูท่าเป็นกลิ่นที่โชยมาจากราวป่าด้านซ้ายมือเนื่องจากขณะนี้เป็นยามลมเหนือกันโชกพัด มีเหตุผลเราเข้าไปดูกันทั้งสองจึงลัดจากทางหลวงโถมกายไปในราวป่าด้านซ้ายมืออย่างรวดเร็วกลิ่นคาวโลหิตยิ่งคะคุ้งฉุนเฉียวขึ้นทุกคราเข้าไปราวป่าไม่ถึงห้าร้อยเชียภาพอันสุดจะอเนจอนาถหวาดเสียวได้ปรากฏอยู่เบื้องหน้าสายตาบนพื้นโล่งของราวป่ามีซากศพละเนระนาดอยู่สิบกว่าซากแต่ละซากต่างถูกฉีกออกจนถึงท้องตับไตไส้พุงไหลเรี่ยราดเกลื่อนกาดโลหิตเนืองนองทั่วผืนผู้ตายแต่ละซากมีตาเลือกถลนแยกเขี้ยวขาวแสดงว่าก่อนตายได้พบปะกับเรื่องอันสุดจะหวาดกลัวโคกิ้มฉิวขมวดคิ้วแล้วกล่าวว่า ผู้ใดจึงมีฝีมือฆ่าคนอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตถึงป่านนี้ผู้ประโยคส่ายหน้าแล้วกล่าวว่า เราก็เพิ่งเป็นครั้งแรกที่เห็นวิธีฆ่าด้วยการฉีกออกเมื่อการก่อนไม่เคยได้ยินผู้ใดเล่ามาเลยโคกิ้มฉิวมองดูซากศพที่ถูกฉีกออกจนแบะอ้าทั้งมวลด้วยความพุ่งพล่านและประหลาดใจคุณคิดอยู่คู่ใหญ่จึงกล่าวว่า จะเป็นการกระทำของพวกมารปีศาจได้หรือไม่ ผู้ประโยคมิได้คุ้นคิดก็ตอบโพ่งว่ามิใช่ เพราะเหตุใดอ่านวิธีการฆ่าคนเช่นนี้มิคล้ายกับพวกมารในปราสาทมารทักษิณเจ้าเคยได้สังเกตออกหรือไม่ว่าเหล่าผู้ตายต่างถูกกระชากจนแบะออกโดยไม่ใช้อาวุธมีคมอย่างไรคำนวณได้จากเนื้อหนังและกระดูกปากแผลที่แหลกละเอียดนี้จะต้องเป็นพลังลมปราณอภิสดารอย่างยอดเยี่ยมชนิดหนึ่งกระแทกใส่พร้อมกันนั้นพิธีชุมนุมผู้กล้าก็ได้ใกล้เข้ามาแล้วปราสาทมารทักษิณเป็นประธานในพิธีครั้งนี้ย่อมไม่ยอมให้บริวารของมันเข็นฆ่าผู้คนในละแวกอาณาเขตอิทธิพลอย่างเด็ดขาด ตัวกอแยกแยะเหตุผลได้สมควรยิ่งแต่เรื่องนี้เป็นบุคคลใดมากระทำเล่า เจ้าเห็นอะไรหรือไม่ อ่าซกห้วยหนังผู้ทวงโลหิตโคกิมฉิวต้องอุทานโพ่งออกไปอย่างตื่นเต้นเพราะต้นไม้ที่ไม่ไกลนักเปลือกถูกถากจนเห็นเนื้อไม้สีขาวบนเนื้อไม้มีอักษรสีแดงฉานบาดตาเขียนไว้สามตัวว่าซกหวยหนังผู้ทวงโลหิต แน่ใจได้ว่าอักษรทั้งสามตัวนี้ใช้โลหิตสดๆเขียนขึ้น ฆ่าคนแล้วบอกนามเอาไว้ซกหวยหนังผู้นี้นับว่ายโสโอหังอย่างยิ่งและโหดเหี้ยมอำมหิตเหลือเกิน ตัวกอผู้ทวงโลหิตนี้เป็นใครมีความสำคัญมาแต่ไหน ในบูริมยังไม่เคยได้ยินนามผู้ทวงโลหิตนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียว หรือว่าจะเป็นผู้เพิ่งเข้าสู่บูริม นี่ก็มีทางจะคาดคำนวณได้ ผู้ประโยคคุ้นคิดอยู่คู่หนึ่งแล้วจึงกล่าวสืบต่อไปว่า สถานที่นี้เป็นแดนอิทธิพลของปราสาทมารทักษิณเจ้าจงใส่หน้ากากเอาไว้จะถูกต้องกว่าโคกิมฉิวล้วงเอาหน้ากากหนังมนุษย์ที่มีผมปลอมและเสื้อยาวสีเทามาสวมใส่สอดพินปีศาจเข้าไปถุงผ้าสีดำอีกครั้งดังนั้นจึงได้กลับกลายเป็นชายชราหน้าตาอัปรักษ์หนวดเขาผมเผ้าสีขาวโพลงดุจเดิมอีกครั้ง ตัวกอในความคิดเห็นของข้าพเจ้าผู้ทวงโลหิตนี้เพิ่งไปได้ไม่นานเท่าไหร่นัก อืมเราก็คิดเช่นนั้นซากศพทั้งปวงนี้มีโลหิตที่ยังไม่แข็งตัวแสดงว่าเพิ่งถูกฆ่าไปไม่นานนัก ในเวลาขณะนั้นเสียงแผดร้องอย่างเจ็บปวดโหยหวนดังแว่วมาแต่ไกลจากต้นเสียงนี้คาดเดาได้ว่าอยู่ห่างไปประมาณหลายลี้โคกิมฉิวร้องขึ้นอย่างตื่นตระหนกว่า หรือว่าเป็นผู้ทวงโลหิตอีกโดยความพิศวงสงสัยใคร่จะทราบกระตุ้นเตือนให้โคกิมฉิวปรารถนาต้องการเห็นโฉมหน้าอันแท้จริงของผู้ทวงโลหิตที่มีฝีมือฆ่าคนอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตให้ได้รีบพุ่งกายดุจดังเป็นดาวตกจากฟากฟ้าปราดเข้าไปในหว่างกลางอากาศตามทิศทางที่มีเสียงแผดร้องแว่วมาอย่างเร่งร้อนผู้ประโยครีบร้องเสียงรัวว่าน้องเราขณะนี้ไปกระทำเรื่องสำคัญจะเหมาะสมกว่าแต่โคกิมฉิวได้ไปไกลหลายสิบวาแล้วจึงส่ายหน้าเล็กน้อยจำต้องติดตามไปบ้าง เมื่อผ่านราวป่ารกไปได้ไกลโขที่เบื้องหน้าสายตากลายเป็นทุ่งราบอันกว้างขวางไพศาลภายในก่อหญ้าเบื้องหน้ามีซากศพที่เพิ่งถูกฆ่าอย่างอเนจอนาถมากมายหลายซากแต่ละซากถูกฉีกอกจนตับไตไส้ผุงเรี่ยราดแสดงว่ากระทำด้วยน้ำมือผู้ทวงโลหิตอีกแต่โคเกี้ยมฉิวกลับสูญหายล่องลอยไปแล้ว กล่าวถึงโคเกี้ยมฉิวที่ใช้วิชาโตเบาอันสูงเยี่ยมสุดยอดของบูริมพุ่งปราดปราดไปตามทิศทางที่มีเสียงแผดร้องอย่างกับสายฟ้า เมื่อเร่งรุดมาจนถึงที่เกิดเหตุเห็นแต่เพียงซากศพซึ่งถูกฉีกกระชากอกนอนตายอย่างอเนจอนาถล้มเฉยฉิวโชยพัดจนพงหญ้าไหวละลัวดังราวกับลูกคลื่นยิ่งรู้สึกวังเวงอย่างอ้างว้างเป็นยิ่งนัก ร่องรอยของผู้ทวงโลหิตเงียบหายไปไร้วี่แววโคกิมฉิวลังเลใจอยู่คู่ใหญ่ขณะจะย้อนกลับไปฉับพลันนั้นภายในพงหญ้าซึ่งไกลประมาณหนึ่งร้อยวามีร่างอันแน่งน้อยพุ่งปราดออกมาอย่างรวดเร็วโคเกี้ยมฉิวฉุกใจได้คิดหรือว่าผู้นี้คือผู้ทวงโลหิตและเป็นอิสตรีเสียด้วยพอได้คิดเช่นนั้นรีบถีบเท้าพุ่งปราดตามติดออกไป แต่เงาร่างใสนั้นกลับมีความรวดเร็วว่องไวประหลาดนักชั่วพริบตาเดียวก็ได้หายไปในปากทางช่องเขาซึ่งมีพงหญ้าขึ้นอยู่อย่างรกทึบโคเก้มชิวบังเกิดนิสัยอยโสโอหังอย่างรุนแรงรีบถีบเท้าพุ่งกำลังจนสุดตัวดุจดังก็เป็นหมอกควันไร้สสารในชั่วพริบตาเดียวก็ไปถึงยังปากหุบเขาปลายทางซึ่งเงาร่างใสนั้นสูญหายไป เห็นทางสายนี้ยืดออกไปตามทางหลวงอย่างน้อยก็มีความยาวไม่ต่ำกว่าสามลี้เทือกเขาตั้งอยู่วางกลางที่ปากหุบเขานอกจากจะมองค้นหาได้อย่างง่ายดายแล้วก็มีร่องรอยพิรุธอันใดน่าสงสัยแต่ทว่าเงาร่างนั้นสูญหายจนไร้ร่องรอย เฮ้อเราไม่เชื่อว่าผู้คนในแผ่นดินจะมีความรวดเร็วว่องไวถึงปานนี้หรือว่านางเข้าไปในหุบเขา คำลำพึงลำพันไม่ทันจบสิ้นพันเห็นร่างอันแน่งน้อยได้เดินออกจากหุบเขาอย่างแช่มช้าโคเก้มชิวรอบร้องในใจว่า ประเสริฐแล้วเรายังเข้าใจว่าเจ้าบินขึ้นฟ้าไปเสียอีก พันถีบเท้าอย่างรุนแรงพุ่งเข้าหาร่างอันแน่งน้อยนั้นดุจดังประกายไฟ ร่างยังไม่ทันจะสัมผัสพื้นก็ร้องโพ่งออกโดยเสียงอันดังว่า ผู้ทวงโลหิตซกหวยหนังสตรีนางนั้นพันแหงนหน้าขึ้นอย่างรุนแรงปากร้องอุทานขึ้นด้วยความตื่นตระหนกและกล่าวว่า ผู้ใดคือซกหวยหนังผู้ทวงโลหิตโคเก้มชิวชะงักร่างเอาไว้ในทันทีแต่พอเห็นถนัดชัดตาก็ต้องเสถลาถอยไปถึงห้าก้าวใหญ่ใจเต้นระทึกอย่างรุนแรงปานจะกระดอนออกจากปากสตรีที่เห็นอยู่เบื้องหน้าคือตุยหุนเชงหนึ่งกวยยู่หุยแต่ตนสาบานว่าจะต้องติดตามหานางผ่านพบให้จงได้คาดไม่ถึงว่ามาพบกันในสถานที่นี้อย่างบังเอิญจึงต้องกล่าวด้วยความพุ่งพล่านขึ้นว่า หุย ตุยหุนเชงหนึ่งถอยกายไปหนึ่งก้าวอย่างงงงันใบหน้าอันผุดผาดของนางพันปรากฏแววตื่นเต้นสงสัยอย่างยิ่งกล่าวว่า ผู้มีอาวุโสเรื่องอันใดโคกิมชิวโจบจนบัดนี้จึงสำนึกได้ว่าตนนั้นใส่หน้ากากปลอมแปลงกายมาขณะนี้คือชายชราหน้าตาอัปลักษณ์ต่ำทรามแต่คำหุยนั้นได้เรียกออกจากปากแล้วคิดจะกบเกลื่อนอย่างไรก็ไม่อาจกระทำได้จำต้องกล่าวสืบต่อไปว่า หุยกัวเนี้ยผู้คนในลาวป่าและพงหญ้าเบื้องหน้านี้ท่านได้ผู้ทำร้ายไปใช่หรือไม่ตุยหุนเชงหนึ่งใจสั่นหวั่นไหวอย่างรุนแรงชายชราหน้าตาอัปลักษณ์ที่ไม่เคยผ่านพบมาในชีวิตกลับสามารถเรียกนามของนางได้อย่างถูกต้องในยามกระทันหันจึงทำให้นางงงงันจนไม่อาจจะตอบได้ โคเก้มฉิวความจริงที่จะเปิดเผยโฉมหน้าออกมาปาใส่ด้วย แต่เมื่อเป็นเช่นนี้ก็เปลี่ยนความคิดไปในบันดลเพราะแน่ใจว่าฝ่ายตรงข้ามย่อมไม่พูดทวงโลหิต แต่นางมีพลังฝีมือเพียงใดตนก็รู้แน่แก่ใจอยู่แล้วหรือว่านางในระหว่างนี้จะมีประสบการณ์ปาฏิหาริย์อย่างไรไฉนนางจึงต้องใช้การกระทำอันโหดเหี้ยมอำมหิตเข้าฆ่าคนไฉนนางจึงต้องเปลี่ยนแปลงนามเป็นซกหวยหนัง นี่ออกเป็นเรื่องที่น่าหวาดกลัวอย่างเหลือเกินทีเดียวดังนั้นจึงเค้นถามต่อไปอีกประโยคหนึ่งว่าโกเนี้ยไฉนต้องเปลี่ยนแปลงนามเป็นซกหวยหนังตุยหุนเชงหนึ่งร้องโพ่งออกไปว่า ซกหวยหนังผู้ทวงโลหิตผู้มีอาวุโสกล่าวอย่างไรข้าพเจ้าไม่เข้าใจ เล่าฮูติดตามซกหวยหนังเข้ามาในทางนี้เห็นกับตาว่านางหลบเข้าสู่หุบเขา ข้าพเจ้ากลับไม่เคยเห็นนางเลยอย่างนี้ก็หมายความว่าท่านมิใช่เป็นซกหวยหนัง นามนี้แม้กระทั่งได้ยินก็ยังไม่เคยเลยโคกิมชิวไม่ได้หายความข้องใจไปเพราะคำเอ่ยอธิบายของฝ่ายตรงข้ามไม่ตุยหุนเชียงหนึ่งยิ้มเล็กน้อยแล้วกล่าวว่า ซกหวยหนังที่ท่านผู้มีอาวุโสกล่าวมาจะมีรูปลักษณะละไม้คล้ายข้าพเจ้านัก เรื่องนี้เล่าฮูเห็นแต่เงาหลังของนางอยู่แต่ไกลอย่างนั้นยายมาปักใจว่าเป็นข้าพเจ้าโคกิมชิวอับจนถ้อยคำไปทันทีแต่ใจนั้นกลับคิดว่า เราจะต้องค้นพบความลับนี้จนได้ในวันหนึ่งเมื่อถึงยามนั้นท่านแม้จะคิดบ่ายเบี่ยงปฏิเสธอย่างไรก็ไม่พ้นดอกตุยหุนเชียงหนึ่งเสิร์ฟเท้าเข้ามาสองก้าวกล่าวด้วยความงงงันอย่างยิ่งว่า ขอถามท่านผู้มีอาวุโสมีนามอันสูงส่งว่าอะไรอ่าเล่าฮูลืมเลือนชื่อเสียงเรียงนามไปเป็นเวลาเนิ่นนานปีแล้วตุยหุนเชียงหนึ่งงงงันไปอีกวูบหนึ่งจึงกล่าวว่า แล้วผู้มีอาวุโสไฉนจึงทราบนามของข้าพเจ้าผู้เยาว์ได้ ฮ่าฮ่าฮ่าเรื่องนี้หรือนามตุยหุนเชียงหนึ่งสี่คำนี้ผู้ที่คลุกคลีในวงพวกนักเลงรู้อยู่เป็นจำนวนไม่น้อยเลย แต่ข้าพเจ้าผู้เยาว์ยังไม่เคยปะหน้ามากับผู้มีอาวุโสแม้แต่ครั้งเดียว ขอเพียงเล่าฮูจำคนไม่ผิดก็ใช้ได้แล้วเล่าฮูรับคำวานจากสหายอายุเยาว์ผู้หนึ่งให้สืบเสาะหาร่องรอยของท่านตามทิศทางที่ผ่านไปคาดไม่ถึงว่าจะมาพบปะกันอย่างบังเอิญในที่นี้ตุยหุนเชียงหนึ่งร้องขึ้นด้วยความสงสัยใจว่า ผู้ใดกัน ราชันพิมนะโคเกี้ยมหิวใบหน้าอันผุดผาดของตุยหุนเชงหนึ่งกลับกลายเป็นหมองคล้ำด้วยความสลดรันทดทันทีขอบตาแดงเรื่อหยาดน้ำตาเอ่อคอจนแทบจะร่วงรินออกมาโคกิมหิว พันมาเกิดความเศร้าเสียใจอย่างรุนแรงตุยหุนเชงหนึ่งลุ่มหลงรักตนอย่างงมงายขณะนี้นางมีครรภ์ซึ่งเป็นสายเลือดของตนอย่างแน่ชัดตนไม่บังควรจะมาหลอกลวงอำพรางนางอีกต่อไป แต่เมื่อยามหวนคิดถึงการกระทำอันโหดเหี้ยมอำมหิตของผู้ทวงโลหิตในใจก็เย็นวาบลงไปอีกครั้งหนึ่งโคกิมชิวคิดอยู่ในใจว่า ก่อนที่ความจริงจะกระจ่างแจ้งแก่ตา ยังคงอำพรางไว้ชั่วคราวจะประเสริฐกว่า ตุยหุนเชงหนึ่งส่งเสียงสั่นเครือขึ้นว่า เขาวานผู้มีอาวุโสหาข้าพเจ้าผู้เยาว์ด้วยเรื่องอันใด มันเคยไปหาท่านที่ห้องหวงกกแต่มันก็พบความว่างเปล่าเท่านั้นมันหวังโกเนียโปรดได้อภัยในการยืนการอย่างโง่งมของมันในอดีตซึ่งความเป็นจริงแล้วมันก็รักท่านอยู่อย่างยิ่ง รักข้าพเจ้า ฮ่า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 ตุยหุนเชงหนึ่งแผ่เสียงหัวเราะดุจดังคุ้มข้างฟั่นเฟือนแต่เป็นเสียงอันโหยหวนลั่นทดหาใช่เป็นเสียงหัวเราะไม่มันคือเสียงร่ำไห้หยาดน้ำตาสองสายในที่สุดก็ไหลลงสู่ร่องแก้มเป็นทางยาว